สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกันอีกครั้งในหัวข้อคอนเทนต์ที่ว่าคนที่คุณแอบชอบน่ะ เขาชอบคุณหรือเปล่า มา มาดูกัน มาดูกันว่าคนนั้นเขาเป็นใคร โอ้ อาจจะเป็นคนที่คุณแบบ รอคอยอยู่ รอคอยความชัดเจนจากเขา รอคอยให้เขาแสดงออก รอคอยแบบ ยังไงก็ได้ที่แบบให้เขาแสดงออกสักทีเหมือนคุณไม่แน่ใจในตัวเขาอะ อืม คุณแบบ ดูดูเหมือนเขาก็เป็นเป็นคนสดใสร่าเริงอะ เออ คุณชอบเขาตรงเนี้ย อืม เขาเป็นคนสดใสร่าเริง เป็นคนที่แบบ ค่อนข้างจะรักอิสระเหมือนเข้ากับคนง่ายนะคุณก็แบบ อยากให้เขาชัดเจนกับคุณสักทีเหมือนแบบเขาก็ คุยเรื่อยๆแบบอัธยาศัยดีอะคุณก็แบบ หวั่นๆไม่รู้ว่าเขาอะชอบคุณหรือเปล่าเหมือนเขาก็คุยกับทุกคนอะ เออ เหมือนบางทีเขาก็ชอบคุณ บางทีเขาก็รู้สึกว่าเหมือนไม่ได้ชอบ อืม บางทีก็เหมือนชอบเหมือนไม่ได้ชอบคุณก็แบบงงๆว่าเขาชอบคุณหรือเปล่า อืม เนี่ยบางทีคุณก็รู้สึกว่าเขาชอบคุณ เขาเป็นคนที่คุณ แบบ รู้สึกว่ามันมันเป็นพิเศษกว่าคนอื่นอะไม่เหมือนใครสิ่งที่ คนที่เคยคุณเคยคบมาไม่เป็นแบบเนี้ยไม่ไม่รู้สึกแบบเนี้ยเออคุณรู้สึกแบบเนี้ยกับเขาคนแรกเลยว่ารู้สึกผูกรู้สึกว่าเจอกันแล้วแบบคลั่งไคล้เขามากๆนะความรู้สึกของเขาบางทีเขาอาจจะดูนิ่งๆเนาะ เหมือนเหมือนไม่ได้ชอบคุณอะ ดูนิ่งๆคุณก็เลยไม่แน่ใจ นิ่งไปเลยอะนิ่งไม่ทำอะไรเหมือนไม่ได้รู้สึกอะไรอะ อืม แต่ในจริงในใจเขาอะก็รักและเป็นห่วงคุณนั่นแหละ เออเขาก็ชอบคุณเหมือนกัน รักและเป็นห่วงแต่บางมุมก็แบบนิ่งเหมือนไม่รู้สึกอะไร แล้วแล้วแต่บางอารมณ์เขาอะ เออจริงๆอะในใจลึกๆเขาก็รักและเป็นห่วงคุณ เออเขาก็ดูจะจริงจังแล้วก็มั่นคงกับคุณนะแต่อาจจะแสดงออกไม่เก่งอะ อาจจะเป็น มุ่งมุ่งหน้าแบบทำงานหาเงินมากกว่า อืมถ้าเรื่องความรักอาจจะ แสดงไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่แสดงออกไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่เลยทำให้คุณต้องแบบคิดมากปวดหัวระแวงกังวลอืมสารพัด ชอบหรือไม่ชอบดีชอบเราหรือไม่ชอบอะไรแบบเนี้ยทำให้คุณแบบคิดมากบางครั้งก็นอนไม่หลับเลย แล้วมัน จะเป็นไปยังไง อ่ะคุณก็รอความชัดเจนกับเขาอ่ะคุณก็อยากให้เขาพูดตรงๆเนาะเออแต่เขายังแบบยังไม่พูด เออคุณก็รอแล้วรออีกแล้วเขามีโอกาสที่จะพูดไหม เออมีโอกาสที่จะพูด เดี๋ยวถึงเวลาเขาจะบอกบอกมาบอกชอบคุณมาบอกรักคุณ เนี่ยเนี่ยเหมือนเขาก็รอแบบรอเวลาเหมือนกันอะ เนี่ย รอเวลารอรอโอกาส เนี่ยเหมือนเขารอรอรอเหมือนกันรอเวลารอโอกาสรอรอรอจังหวะที่เหมาะสมอะรอจังหวะที่ดีอะอืมเขาก็รักก็ชอบคุณเหมือนเขาอยากคุยกับคุณแหละถ้าเขาคุยกับคุณเขาเขาคุยคนเดียวนะ เออณตอนนี้เหมือนเขาไม่มีใคร เนี่ยมันเป็นช่วงกำลังที่แบบ เขาเหมือนเขาตัดสินใจอยู่อะ เออว่าจะเอายังไงต่อไปมันเป็น ตอนนี้เขาเหมือนเขายังตัดสินใจไม่ได้แหละเขาเลยต้องรอเวลา มันมันจะต้องแบบ มันจะมีการเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีขึ้นอ่ะอืม เดี๋ยวเขาก็จะมาแบบบอกความรู้สึกคุณเองเมื่อถึงเวลาเมื่อเขาพร้อมอ่ะมันอาจจะมีอะไรหลายๆอย่างที่แบบเขายังไม่พร้อมอ่ะ อืม คุณอาจจะเจอกันในที่ทำงานก็ได้ในสายงานหรือว่าทำงานร่วมกัน ที่เรียนร่วมที่เรียนที่เดียวกันทำงานที่เดียวกันก็ได้เออจะได้เจอ และอาจจะแบบ มันมีอีกฝ่ายหนึ่งอาจจะแบบ หน้าที่การงานโดดเด่นกว่าเออมันก็เลยทำให้แบบยังไม่พร้อมก็กล้ากลัวอะไรแบบเนี้ย อืมแต่ก็ว่าก็มีความมั่นคงอะแหละ มั่นคงเหมือนเดิมแหละยังไม่ไปไหนหรอกยังไม่น้อยลงหรืออะไรอ่ะก็มั่นคงกับคุณเหมือนเดิม แล้วเขาจะมาบอก จริงเขารู้สึกยังไงกับคุณเนี่ย อ๋อเขารู้สึกว่าคุณอะ ดูดีมีเสน่ห์เป็นคนที่แบบ ยังไงอะ ทำงานหาเงินเก่งดูแลตัวเองได้ดีมากอยู่ได้ด้วยตัวเองอืมโดยที่ไม่ต้องแบบ พึ่งพาใครเลยแบบ มีปัญหาอะไรก็จัดการเก่งจัดการได้แบบเนี้ยมีเสน่ห์มากๆแต่งตัวดีมีเสน่ห์อะไรแบบเนี้ย เขาคิดว่าคุณกับเขาอ่ะมันไม่ใช่เรื่องธรรมดาก็คือว่าเหมือนเขาจัดให้กับ จัดคุณกับเขามาให้เจอกันอ่ะเออเขารู้สึกแบบเนี้ยรู้สึกดีมากๆที่แบบได้เจอคุณเขาอยากพูดอยากคุยกับคุณนะเออ มันอาจจะมีการได้พูดคุยแหละแต่อาจจะเป็นการพูดคุยในเรื่องงานเรื่องเรียนเรื่องเรื่องอะไรต่างๆที่แบบเกี่ยวกับที่จำเป็นต้องพูดอะแต่ยังไม่ได้พูดในเรื่องความสัมพันธ์อะเออความสัมพันธ์เขายังไม่กล้าพูด เออแต่ความสัมพันธ์เนี่ยมันจะมีการเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีขึ้นอย่างแน่นอนอืมเนี่ย มันจะมีการเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีขึ้นเพราะว่า เนี่ยมันจะมีการได้พูดคุยกัน เคลียร์กันว่าตกลงจะเอายังไง จะคบกันไหมจะอะไรกันต่อไหมอะไรแบบเนี้ยมันจะมีการได้เคลียร์กันเคลียร์ปัญหาที่ค้างคากัน ตอนนี้เหมือนแบบ อาจจะมีอุปสรรคในเรื่องแบบ การงานการทำงานหรือว่าอุปสรรคในเรื่องของความรักที่ยังไม่กล้าเข้ามาก็ได้มันเป็นอุปสรรคอะอุปสรรคในชีวิตน่ะก็เลยแบบยังไม่กล้าเข้ามา ตกลงความสัมพันธ์จะเป็นยังไงต่อจะได้คบกันหรือเปล่ามาดู อืมมันเป็นช่วงเวลาที่คิดอยู่คิดแบบจริงจังเลย อืมช่วงเวลาดูสถานการณ์รอผลอยู่รอผลว่าจะเอายังไงต่อไป เขาอาจจะแบบคุณก็อาจจะดูเขาเขาก็อาจจะดูคุณอะต่างฝ่ายต่างดูดูซึ่งกันและกันว่าจะมันจะแบบจะเป็นไปในทิศทางไหนอะ อืมต่างคนต่างก็เฝ้ามองต่างคนต่างก็รอแบบ แต่เมื่อไรจะแบบจะเอ่ยปากต่างฝ่ายต่างก็แบบไม่กล้าเอ่ยปากคนนึงก็รอคนนึงอีกคนนึงก็รอคนนึงอะต่างฝ่ายต่างรอกันอะ แล้วจะได้คบกันไหมเนี่ยอืม น่าจะมีการแบบรู้สึกกันบ้างแล้วต่างฝ่ายต่างรู้สึกว่าเออต่างคนนี้ก็มีใจให้เราอีกคนนึงก็แบบรู้สึกว่าอีกคนก็มีให้เราแบบเนี้ยเออต่างฝ่ายต่างรู้กันแล้วแหละ แต่มันเป็นช่วงที่แบบ เหมือนเหมือนมีกำแพงกันเนาะ เออเหมือนมีใครฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งมีกำแพงอ่ะ อาจจะเคยแบบผิดหวังในเรื่องความรักมาก่อนนะก็เลยตั้งกำแพงไว้เยอะ เออ เลยเข้าหาค่อนข้างยาก เอออาจจะมีคนใดคนหนึ่งก็ได้ที่เข้าหาแบบอยู่ฝ่ายเดียวอ่ะหรืออาจจะเป็นฝ่ายคุณแบบ เข้าหาเขาแต่เขาก็แบบไม่เปิดเผยความรู้สึกสักทีมีแต่คุณแบบเข้าหาทุ่มเทเขามากกว่าเขาก็ไม่เปิดเผยให้คุณได้รู้สักที แล้วเขาจะเปิดเผยไหมอ่ะโอ้โหนี่แน่นอนได้เริ่มต้นกันใหม่แน่นอนในความสัมพันธ์เป็นความที่สัมพันธ์ที่มั่นคงอุดมสมบูรณ์ด้วยนะมั่นคงอุดมสมบูรณ์มากเป็นการเริ่มต้นที่ดีมากๆอืมได้เริ่มต้นกันใหม่แน่นอน จากระยะเวลาที่ยืดเยื้อกันมาต่างฝ่ายต่างรอต่างฝ่ายต่างแบบไม่แน่ใจใช่ไหมนะใช่ชอบเราไหมต่างฝ่ายต่างรู้สึกยังไงกับเราอะไรแบบเนี้ยอืมมันจะมีการได้เริ่มต้นกันใหม่แน่นอนมีการได้พูดคุยพัฒนาความสัมพันธ์เนี่ย เป็นทิศทางที่ดีขึ้นถ้าคบกันแล้วอ่ะมีแต่ช่วยกันแบบ ทำงานหาเงินร่วมกันจะมีแต่สิ่งดีๆเข้ามาอืมเป็นความรักความสัมพันธ์ที่อุดมสมบูรณ์มีความสุขแน่นอน ค่ะก็จะประมาณนี้